เอาพี่น้องมา อันนี้ ไม่ใช่กินข้าวนะคะ อันนี้ไม่ใช่กินข้าวนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่กินข้าวนะคะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวลำก็ ฝีมือแม่ประเทือง ลำเนาะ อ่า
ฉันก็จะแก้แก้เข็มใจ
ไปน้ำบ่ใจ มันก็กินได้อยู่ด้วยบ่ใส่กลืนมามกลืนมาม กลืนมามอ่ะ อืม บ่ใส่ก็กลืนมามกลืนมามพี่น้อง กลืนมามกลืนมาม ซื้อเขาไม่ใช่ลำ ซื้อเขานะเขาทำไง หัว ซีอิ๊วมาน้ำตาลมา ผงชูรสมาน้ำตาลน้ำเกลือมา คลุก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 ใส่กันคลุกใส่กันเสร็จแล้วก็เอาเส้นลงคลุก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  แล้วก็มาขายเลย มันจะเอาไปผัด เราต้องเอาไปผัดให้มันห้อนๆ เขาน้ำเขาเขาเนื้อ เกี่ยวกับเงา สูบที่สูบรถเอาไปแล้วก็บอกเอามา ไก่มันเดือดแก้ว
เออ เดี๋ยวมันจะมาสูบจิ้วอยู่นะ
มันเอาไปไว้พุ่นเลยไปจำพุ่นเลยเนี่ย
อืม
ไก่กระเดือดมันจะสูบรถนอนกัน ห้ามปะ หนูเอามาแล้วมันก็เอาปิกไปอ่ะ ไปซื้อใหม่แล้วไปซื้อไหนน่ะ เขามีขายที่ไหนน่ะที่สูบลมรถ
ไม่ใช่เลยก็คือมันมากอ่ะไปเดี๋ยวเอาไปไปเดี๋ยว มันไม่ใหญ่หนัง อืม
มันยังบ่ซื้อ รถมันหลายคันน่ะมันยังบ่ซื้อทั้งรถเครื่องรถพ่วงรถทุกอย่างเลยฮะน่ะ รถไฟฟ้าก็ได้สูบมันยังบ่ซื้อ จะสูบก็ยังบ่มาสูบนี่ บ่อยากสูบก็ยังบ่ซื้อ จ่ายเงา อันกี่ร้อยวะ สามร้อยกันอันสามร้อยสี่ร้อยกัน
เดี๋ยวโทรบอกกันนะ
หืม
โทรบอกกันนะเนี่ย
ไม่ได้บอก ไก่อ่ะหนูบอกมันแล้วว่าไอ้กะไอ้แก้วเอาไปบอกมันแล้วนะว่าไอ้แก้วเอาไป รำก่อน หืม อีกอ่ะ เนี่ยยังให้กินก็ต้องกิน อะไรให้กินก็ต้องกิน นะคุณแม่ เดี๋ยวจะไปบ้านป้านายกัน เห็นป้านายไม่มาเลยดักวิทเลย วันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ อร่อยอร่อยโอ้ อีกอ่ะ มันจะใหญ่ไปข้างหน้าก็กินอีกอ่ะ เออ อืม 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 กำไม้ตะเกียบติดเลยอ่ะบ่มีตกบ่มีเสียเลยอ่ะเออ กำไม้ตะเกียบมันเลยอ่ะเออจ้ะเอาจ้ะ เออ ลำแต่ลำวาเนาะ เอาจ้ะอ๋อกินเอากินเอาอืม อืม อืม จะไปบ้านลุงส่งตัว จะไปเอาอันนี้ไปเอายา กินเอากินเอาอ่ะอ๋อ มากหลายเนาะ เออเหมาะ ทุกทีซื้อมาก็บ่กินจำให้กินก็บ่กินเอามาก็เอาควาง วันนี้กินเอากินเอาอ่ะจ้ะ เหมาะเห็นแล้ว เหมาะอ่ะ เหมาะเห็นแล้วคุณแม่ เอาช้อนตักเอาเนี่ยมันแล้วอ่ะแล้วคีบไม่ได้ก็เอาช้อนตักเอา เม็ดเขาเขายังคีบได้เลยเนี่ย เอ้ยจัด เออเออซื้อสองถุงหมดแล้วเนี่ย กินให้มันหมดนะเอาช้อนตักช้อนตักตักเอออีกอ่ะ อืม อย่าหลับอย่าหลับบลาบบลาบ ลาบเหรอ
อืม
บลาบนะ กินหลายๆเอาเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้า เจ๊ขางกินนะเนี่ยกินกินเต้าเต้า กินเต้าเต้าป่ะ เออ อยู่กับยายวันได้กินเหรอเอี้ย ฮะ อยู่กับยายวันได้กินเหรอเอี้ย
เป็น
มีแต่ซื้อกินนะคะ ซื้อกินนะคะ
อืม
ฮะ
เขารู้สึก
ฮะ
เขามาขายเขารู้สึก รอยสีแดงใจ
เออ ก็ใส่พริกกับยายจะเผ็ดนี่
อืม
ก็เลยมาใส่ใส่ผักป้อมอย่างเดียวเนี่ยเจียวกระเทียมหอมหอม เอาลงพัดพุ่นเด้อเมื่อ ใส่ผักป้อมซอยย่อยๆๆๆใส่พริกก็ไม่ได้เขาต้องใส่พริกใส่หยังก็ ผักดองผักดอง คุณแม่ก็กินไม่ได้เอา กินจะได้กินยา อืม อ่าอ่าขอนี่หน่อยนะ โอ้ สิ่งถุยนะเอาเช็ดปากหน่อยเช็ดปากเป็นมันแผลบแผลบปากเป็นมันแผลบแผลบเป็นมันแบบ เอาเอามือมาเอามือมา อ่าอ่าเดี๋ยวจะกินน้ำก็อิ่มละอ่ะเนี่ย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 ในมือเนี่ย
อื ม
อืม อืม กินกินเข้าไป อืม กินนะบ่กินได้นะ โรคเก้าโรคสิบก็ขึ้นให้แล้วเอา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 พี่น้องไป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 เลี้ยงคนเฒ่าก็เป็นเอียนเนอเอา เอา